งานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่าน เป็นประเพณีที่เก่าแก่สืบต่อกันมาแต่โบราณกาล เรือแข่งจังหวัดน่าน มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงาม หัวเรือแกะสลักเป็นรูปพญานาคอ้าปากชูคออวดเขี้ยวโง้งงอสง่างาม หางเรือแกะสลักเป็นรูปหางพญานาคงอนสูง ลำเรือทาสีสวยสดและลวดลายที่งดงาม และผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นปูชนียบุคคลในการแกะสลักหัวเรือแข่งที่สง่างามมากที่สุด จนเป็นที่ยอมรับไปทั่วลำน้ำน่าน ได้รับการยกย่องให้เป็นพระผู้อนุรักษ์และสืบทอดศิลปะเรือแข่งเมืองน่าน คือพระครูจักรธรรมสุนทร
เป็นเวลานานแล้วอาตมาภาพเป็นเจ้าอาวาสที่วัดดอนชัยนี่ ก็เลยมานึกว่า ศิลปะวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรือแข่ง ประจำบ้านประจำอำเภอ ประจำเมืองน่านนี่นะ มันมีมาแต่นมนานแล้วเราเอง เข้าอกเข้าใจเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับการแกะสลัก วาดรูปอะไรเหล่าเหล่านี้นะ คิดว่าทำได้ก็เลยทำตั้งแต่นั้นมาเลย คนคนไหนที่มัน มันมันมีศิลปะในทางนี้ เขาก็แนะนำไว้บ้างคนที่จะจะทำได้หายาก เราเก็บของเก่าไว้แล้วนะ เราก็ทำเขาก็ทำนี่นะ ช่วยกันทำไปนะ ก็อยากจะเผยแพร่เหมือนกันนะศิลปะเกี่ยวกับเรือแข่ง อันนี้ก็ ขอขอเมตตา เผย ไปเผยแพร่
พระครูจักรธรรมสุนทร อดีตเจ้าอาวาสวัดดอนชัยใต้ อำเภอเวียงสา เปรียบเสมือนผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวบ้านในการจะนำเรือลงแข่งแต่ละปี เรียนรู้ทักษะศิลปะในทุกแขนงด้วยตนเอง และทุ่มเทกำลังกายกำลังใจทั้งหมด อุทิศให้เป็นงานพุทธศิลป์ ตลอดจนงานหัตถศิลป์ที่สร้างเอกลักษณ์แห่งชุมชนไว้อย่างน่าภาคภูมิใจ ปัจจุบันยังคงเหลือหัวเรือและหางเรือที่ท่านแกะสลักไว้เพียงสองลำคือเรือเทพพิรุณทอง แปดสิบแปด และเรือเทพสุนทรสาชน ที่เป็นขวัญและกำลังใจที่สำคัญในยามเทศกาลแข่งเรือ ในอดีต เรือเทพพิรุณทอง แปดสิบแปด เคยได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศประเภทเรือที่มีรูปลักษณ์สวยงามแบบดั้งเดิม จากสภาวัฒนธรรมจังหวัดน่าน และยังเป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประเภทเรือเอกลักษณ์น่านอีกด้วย โดยเอกลักษณ์ของความงามคือ หัวเรือหรือที่เรียกว่าหัวโอ้ จะใช้เพียงแค่ห้าสี คือ แดง ขาว ดำ เขียว และสีหมากสุก ไม้ที่เลือกใช้สมัยก่อนใช้ไม้ทองหลาง หรือไม้ตอง ซึ่งมีน้ำหนักเบา ตัดมาให้ได้ขนาด จากนั้นลงมือวาดลวดลายด้วยถ่านลงบนไม้ และใช้สิ่วแกะสลักตามลายเส้นที่จดลงไป หัวเรือนั้นจะประกอบไปด้วย จมูก เขี้ยวหมา เขี้ยวแต่ เขี้ยวย่อย เขี้ยวฟอง ลูกตา คาง แก้ม หู หงอน รูจมูก เหงือกนอก เหงือกใน ส่วนลวดลายตัวเรือนิยมใช้ลายเถาวัลย์ ลายกระจัง ลายนกสามตัวคว่ำหงายติดต่อกันไป หางวันนิยมแกะสลักเป็นลายไอยราหางหงส์ กนกเปลวไฟ ประดับดอกไม้ใบเทศเกล็ดสิงห์ ดอกฝ้าย ดอกผักแว่น ภายในปากที่อ้าอวดเขี้ยวขาวงอนโง้นนั้น นิยมแขวนกระดิ่งไว้ด้วย เมื่อยามที่เรือขยับเขยื้อน จะได้ยินเสียงกระดิ่งดังอยู่ตลอดเวลา ส่วนค้างใต้ปากลงมา แขวนพู่ระย้าประดับกระจก ลูกปัดดอกไม้ห้อยประดับไว้อย่างสวยงาม หางวันนิยมแต่งด้วยพู่ รูปทรงสีสันต่างๆกันไป ท่ามกลางวัฒนธรรมประเพณีพื้นถิ่นของไทย ยังคงอบอวลไปด้วยความสามัคคี ความผูกพันในชุมชน เชื่อมโยงกับความปราณีตในงานศิลปะของคนไทย ที่หยั่งรากลึกมาถึงทุกยุคทุกสมัย ก่อเกิดเป็นงานหัตถศิลป์อันทรงคุณค่า พระครูจักรธรรมสุนทร ได้ถ่ายทอดศิลปะแห่งเมืองน่านนี้ไว้ ให้แก่ลูกศิษย์ทั้งรุ่นลูกและรุ่นหลาน ได้ช่วยกระสานต่องานให้อยู่เคียงข้างลำน้ำน่าน แม้ในกระบวนการแกะสลักจะปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยและความถนัดของลูกศิษย์ที่ใช้แบบพิมพ์ร่างเป็นลวดลาย และนำไปทาบบนท่อนไม้ ก่อนที่จะลงมือแกะสลักแทนการวาดลวดลายลงบนเนื้อไม้ หรือจะเป็นการนำไม้ท่อนเล็กๆ มาต่อประกอบเข้าด้วยกันเป็นหัวโอ้แทนไม้ท่อนใหญ่ที่นับวันจะหายากขึ้นก็ตาม หากแต่ยังคงรูปแบบสีสัน สัดส่วนที่งดงามตามแบบดั้งเดิมไว้อย่างไม่ผิดเพี้ยน เพื่อให้งานหัตถศิลป์พื้นถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์แห่งชุมชน และวิถีภูมิปัญญาพื้นบ้าน อยู่เคียงคู่ลำน้ำน่านสืบไป พระผู้อนุรักษ์และสืบทอด ศิลปะการทำหัวเรือแข่งเมืองน่าน มรดกทางภูมิปัญญาที่ล้ำค่าของแผ่นดิน